คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนะครับเป็นเรื่องราวในชีวิตวัยเด็กของคุณพ่อนะครับซึ่งคุณพ่อเป็นสัตบุรุษวัดนบุญเปโตรสัมพลานรวมถึงเรื่องราวที่คุณพ่อได้ เข้าสู่กระบวนการของการอบรมเพื่อจะเป็นพระสงฆ์ในอนาคตเริ่มต้นที่บ้านเนนเล็กบางช้างหรือบ้านเนนพระฤทัยบางช้างนะครับรวมถึงการเข้าสู่กระบวนการการอบรมในช่วงบ้านเนนใหญ่ที่ปีนังประเทศมาเลเซียนะครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพในอาทิตย์นี้เป็นสัปดาห์ที่ห้านะครับเทศกาลธรรมดา แล้วก็ในบทพระวรสารของท่านนบุญลูกาในวันนี้ก็มีหลายมุมมองหลายมิติมากนะครับที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องทุกๆคนในเรื่องที่หนึ่งนั้นนะครับก็อยากจะให้เราได้มองเห็นว่าพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิตคริสตชนเรา การมีใจจดจ่อในสิ่งที่พระองค์สอนจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการติดตามพระองค์ วันนี้เราเห็นเหตุการณ์นะครับที่พระเยซูเจ้าอยู่ ที่ทะเลสาบนะครับเยเนซาเรตแล้วก็มีฝูงชนมากมายที่เบียดเสียดเพื่อที่จะไปฟังพระองค์เพื่อที่ต้องการจะได้ยิน คำสอนดีๆเรื่องราวดีๆแล้วก็แนวทางดีๆสำหรับการดำเนินชีวิต ผมเชื่อว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็มีความหิวโหยหิวกระหายฝ่ายจิตใจเป็นอย่างมากจึงติดตามพระองค์แม้ว่าจะเบียดเสียดขนาดไหนก็ติดตามมาเพื่อที่จะได้ฟังพระวาจาของพระองค์ ชีวิตคริสตชนของพวกเราก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็ควรที่จะมีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิต เชื่อว่าในการเดินทางของชีวิตเราไม่มากก็น้อยก็คงจะมีจังหวะมีเวลามีเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่มากระทบต่อการดำเนินชีวิตของเรามากระทบต่อจิตวิญญาณต่อจิตใจของพวกเราไม่มากก็น้อยก็ขอให้เรานั้นได้มองดูนะครับผู้คนกลุ่มนี้ที่แสวงหาพระเยซูเจ้าที่อยากจะใกล้ชิดกับพระองค์ที่อยากจะฟังเรื่องราวดีๆแนวทางดีๆจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอให้เรานั้นได้มีพระเยซูเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิต ได้ฟังได้ยินได้เห็นพระองค์ได้เอาแบบอย่างที่ดีของพระองค์ได้เอาคำสอนของพระองค์นั้นมาเป็นหนทางให้กับชีวิตของพวกเราแต่ละคนในมุมมองถัดไปนะครับที่อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในวันนี้ก็คือในเรื่องของการไม่ยอมสิ้นหวังนะครับแม้ว่าจะเจออุปสรรคหรือว่าเรื่องราวที่มันท้าทายในชีวิตมากน้อยขนาดไหนวันนี้ซีโมนนะครับออกไปหาปลาทั้งคืนก็ไม่ได้ปลามาสักตัวและพระเยซูเจ้าบอกว่าลองไปสิลองออกเรือไปไปจับปลาอีกครั้งหนึ่งเขาก็คงจะมีความสิ้นหวังอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าไม่ได้อะไรมาแล้วจะออกไปอีกทำไมก็คงจะมีคำถามเกิดขึ้นในใจมีความสงสัยบ้างแต่ท้ายที่สุดเขาก็ให้ความเชื่อมาเป็นตัวนำในชีวิตของเขาเชื่อในสิ่งที่พระเยซูเจ้าบอกถ้าพระองค์บอกดังนั้นผมก็จะทำตามที่พระองค์บอกชีวิตคริสตชนก็เช่นเดียวกันครับคงจะไม่ราบรื่นเสมอไปเราอาจจะต้องเจออุปสรรคเจอปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตบ้างก็ขอให้เรานั้นอย่าได้สิ้นหวังกับสิ่งต่างๆเหล่านี้จนเกินไปแต่ขอให้เราได้นำความเชื่อเข้ามานำชีวิตของเราและให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ประเด็นที่สามนะครับก็อยากจะเชิญชวนพวกเราได้มองเห็นถึงการเข้าใจตัวเองในมิติที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นหลังจากเกิดอัศจรรย์ขึ้นจับปลาได้มากมายซีโมนก็ได้มองเห็นตัวตนของเขาชัดเจนมากขึ้นได้เห็นว่าเขานั้นไม่คู่ควรไม่สมควรกับพระเยซูเจ้าเลยเขาเป็นคนบาปคนหนึ่งชีวิตคริสตชนเรียกร้องการสุภาพถ่อมตนการได้มองเห็นตัวตนอย่างลึกซึ้งว่าเราเองก็มีความบาปมีความผิดพลาดเป็นคนบาปคนหนึ่งที่ไม่คู่ควรและไม่สมควรที่จะใกล้ชิดกับพระองค์แต่ทว่าความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้านั้นก็นำเราเข้ามาเป็นศิษย์ติดตามพระองค์พระองค์ยังให้โอกาสพวกเราทุกๆคนในการรู้จักตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับใจแล้วก็เติบโตมาร่วมงานกับพระองค์และท้ายที่สุดนะครับวันนี้ก็อยากจะให้พี่น้องได้มองเห็นในมุมมองที่ที่เราให้พระเยซูเจ้านั้นเป็นความหมายเป็นคุณค่าที่แท้จริงของชีวิตพวกเราทุกๆคนประเด็นที่สำคัญอาจจะบอกว่าที่สุดในบทพระวรสารตอนนี้สำหรับผมนะครับผมมองว่าอยู่ที่ช่วงสุดท้ายของบทพระวรสารในบทนี้ที่บอกว่าท้ายที่สุดนะครับเขาก็ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ติดตามพระองค์ไป เพราะฉะนั้นจุดสนใจของเขาไม่ได้อยู่ที่ว่าได้ปลามากมายกลับมา ไม่ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จนี้ ไม่ได้เลี้ยงหรือว่าเชิญผู้คนต่างๆมามาเอามาสนใจนะครับในข้าวของฝ่ายโลกแต่พวกเขานั้นได้เห็นสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้บุคคลที่สัมผัสเองนั่นก็คือซีโมนได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่และเขาพร้อมจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและติดตามพระเยซูเจ้าไป จุดสำคัญที่สุดจึงไม่ใช่อยู่ที่ข้าวของชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สมบัติฝ่ายโลกแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นและอาจจะบอกว่าสำคัญมากที่สุดสำหรับชีวิตคริสตชนของพวกเราก็คือบุคคลที่ชื่อว่าเยซูนั่นก็คือความรักที่ยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าได้ประทานให้กับโลกใบนี้พระบุตรที่ลงมาบังเกิดอยู่ท่ามกลางเราสอนสิ่งดีๆให้กับเราและนำเราไปสู่หนทางแห่งความดีงามหนทางที่จะทำให้เรานั้นได้พบกับชีวิตนิรันดรขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนให้มีความเชื่อที่มั่นคงและเข้มแข็งและให้เรานั้นได้ติดตามพระเยซูเจ้าอย่างสุดความสามารถแม้ว่าชีวิตอาจจะมีอุปสรรคมีความยากลำบากบ้างแต่ก็ขอให้เรานั้นได้เติบโตในความเชื่อเสมอและมั่นใจว่าพระเยซูเจ้าคือหนทางที่แท้จริงที่จะนำเราไปสู่บ้านแท้นิรันดรขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกๆคนครับ
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงพบสมาชิกหน่วยงานสรรพากรของอิตาลีที่นครรัฐวาติกัน พระองค์ทรงยอมรับว่าบทบาทของเจ้าหน้าที่สรรพากรมักไม่ได้รับการชื่นชมอย่างเต็มที่ในสังคม แต่กระนั้นภาระงานของพวกเขามีความสำคัญต่อการพัฒนาสาธารณประโยชน์เป็นอย่างมาก สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า งานของ พวกลูก
Il vostro lavoro appare ingrato agli occhi di una società che mette al centro la proprietà privata
มักถูกมองข้ามใน สายตาของ สังคม ที่ให้ความสำคัญกับทรัพย์สินส่วนตัวเป็นศูนย์กลาง
come assoluto e non riesce a subordinarla
และล้มเหลวในการมี ส่วนร่วมกับการแบ่ง
allo stile della comunione e della condivisione per il bene di tutti.
ปันเพื่อผล ประโยชน์ของทุกคน ในขณะที่การแพร่ระบาดยังคงส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันในอิตาลี สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่อย่าละเลย เรื่องระบบการรักษาพยาบาลของอิตาลี ซึ่งได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐ ได้โปรด
Per favore,
โปรดรักษาระบบการดูแลสุขภาพแบบให้เปล่า
continuate col sistema sanitario gratuito, per favore.
ให้ สามารถดำเนินต่อไปได้ ได้โปรด
E questo viene del fisco, difendetelo,
เพราะเป็นทุนที่มาจากเงินคลัง
perché
โปรดรักษามัน
non dovremmo cadere
เพราะว่าเราจะต้องไม่กลับไปอยู่ในระบบสุขภาพแบบ
in un sistema sanitario a pagamento dove i poveri non hanno diritto.
ต้องจ่ายเงิน ซึ่งคนจนจะไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ใดๆได้
Una delle cose belle che ha l'Italia è questa, per favore conservatela.
นี่คือความ งดงามที่อิตาลีมี โปรดรักษามันไว้ สมเด็จพระสันตะปาปาตรัสว่าการบริหารจัดการภาษีที่เหมาะสมนั้น มีพื้นฐานอยู่บนหลักการสามประการได้แก่ ความถูกต้องตามกฎหมาย ความเป็นกลาง และความโปร่งใส
La trasparenza nella gestione del denaro,
ความโปร่งใสในการบริหารจัดการเงิน ซึ่งมาจากการเสียสละของหนุ่มสาววัยทำงานหลายคน
che proviene dai sacrifici di molti lavoratori e lavoratrici,
เผยให้เห็นถึงอิสรภาพทางความคิด
rivela la libertà d'animo
และทำให้ผู้คนมี
e forma le persone a essere più motivate nel pagare le tasse,
แรงจูงใจ ในการจ่าย ภาษีมาก ขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการเก็บภาษีจะสามารถช่วยขจัดความไม่เท่าเทียมกันได้
soprattutto se la raccolta fiscale contribuisce a superare le disuguaglianze.
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงระลึกว่าภาษีคือองค์ประกอบที่จำเป็นของสังคมมนุษย์ตั้งแต่สมัยโบราณ และยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงหน้าที่ที่แต่ละคนมีต่อกันและกัน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงเข้าพบสมาชิกสมาคมนักเคมีเครื่องหนังแห่งอิตาลีที่นครรัฐวาติกัน ในการแนะนำสั้นๆ ของนายกสมาคมได้อธิบายว่า นักเคมีเหล่านี้เป็นผู้ปฏิบัติการดูแลเครื่องหนังที่ใช้ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น รองเท้า กระเป๋า เข็มขัด รวมถึงกระเป๋าสตางค์ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ผู้ทรงเคยศึกษาด้านวิชาเคมี เมื่อครั้งพระองค์ยังอายุน้อย ได้ขอให้ผู้ปฏิบัติงานในปัจจุบัน ส่งเสริมการปฏิบัติที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในงานของพวกเขา ลูกเองก็ได้รับเรียก ให้มีส่วนร่วมอย่างพิเศษใน การดูแลบ้าน
E voi dunque siete chiamati a dare il vostro specifico contributo alla cura della casa comune
ของพวกเราร่วม กัน และลูก สามารถทำงาน ของลูกได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ
e potete farlo proprio nel modo di impostare il vostro stesso lavoro.
ในสายงานของ ลูก ด้วยเหตุ นี้ การเป็นส่วนหนึ่งของสมาคม
Per questa finalità è molto prezioso
จึงมีความหมายอย่างมาก
il fare associazione, perché si mettono in comune le conoscenze, le esperienze, come pure gli aggiornamenti giuridici.
เพราะลูก นำมาใช้ร่วมกับความรู้ประสบการณ์ และการ พัฒนาทางกฎหมาย รวมถึงเทคนิคต่างๆ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังคงแสดงความกังวลต่อคนงาน รวมถึงครอบครัวที่กำลังประสบปัญหาความยากลำบาก เนื่องจากการระบาดใหญ่ของโควิด สิบเก้า แต่การ ระบาดของโรคนั้น
Pandemia non può e non deve diventare un alibi per giustificare omissioni nella giustizia o nella sicurezza.
ไม่สามารถและไม่ควรนำมา เป็นข้ออ้างในการไม่ดำเนินการแก้ไขช่องว่าง ในความยุติธรรมและความมั่นคง
Al contrario,
ใน ทางกลับกัน
la crisi può essere affrontata
วิกฤต สามารถเป็นโอกาส ที่จะเติบโตร่วมกัน
come una opportunità per crescere insieme nella solidarietà
ด้วยความเป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกัน และ คุณภาพงาน
e nella qualità del lavoro.
สมเด็จพระสันตะปาปาทรงสนับสนุนให้ผู้ปฏิบัติงานในปัจจุบัน เติบโตไปพร้อมกับความรับผิดชอบต่อสังคม และระบบนิเวศ การประชุมปิดท้ายด้วยการถ่ายภาพหมู่เป็นที่ระลึก
สำหรับวันนี้นะครับผมขอเชิญทุกท่านมารับชมนะครับพิพิธภัณฑ์คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นที่รวบรวมเอกสารสำคัญและเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนจักรในประเทศไทยรวมถึงชีวิตของคุณพ่อบุญราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงก็ขอเชิญทุกท่านนะครับติดตามผมเพื่อรับชมนะครับสถานที่ทางประวัติศาสตร์แห่งนี้ สำหรับส่วนแรกนะครับในบริเวณของพิพิธภัณฑ์บุญราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงเป็นส่วนที่เราได้นำเสนอประวัติศาสตร์ของพระศาสนจักรในประเทศไทย โดยเริ่มต้นจาก กลุ่มของโปรตุเกสนะครับที่เข้ามาเมื่อ สี่ร้อยห้าสิบห้า ปีที่แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นช่วงเวลาที่มิชชันนารีชาวฝรั่งเศสได้เข้ามาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ซึ่งในบริเวณโซนนี้ได้จัดแสดงรูปภาพซึ่งเป็นภาพเก่า โดยเฉพาะพวกแผนที่ต่างๆนะครับที่เกี่ยวเนื่องในสมัยของกรุงศรีอยุธยานะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนนี้นะครับได้มีการจัดแสดงเหรียญที่ระลึกซึ่งจัดทำขึ้นในสันตสำนักนะครับในสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่สิบเอ็ดในคราวที่คณะทูตจากสยามในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาที่กรุงโรมรวมถึงพจนานุกรมที่มีความสำคัญมากในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยนะครับคือสัพพพจนะภาษาไทย จัดพิมพ์และแต่งโดยพระสังฆราชปะเลอกัวนะครับซึ่งเป็นพจนานุกรมเล่มแรกของประเทศไทยที่ได้มีการจัดตีพิมพ์ขึ้น ในส่วนที่สองนี้นะครับเป็นส่วนที่จะแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับการสถาปนามิสังสยามในคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเก้า และเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระสังฆราชองค์แรกของมิสังสยามคือพระสังฆราชหลุยส์ลาโนซึ่งมิชชันนารีฝรั่งเศสเนี่ยได้เดินทางเข้ามานะครับแล้วก็ทำการเผยแผ่ศาสนาในอาณาจักรสยามเป็นเวลายาวนานตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระนารายณ์เรื่อยมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ในส่วนนี้นะครับได้จัดแสดงหนังสือที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกส่วนหนึ่งคือหนังสือที่จัดพิมพ์ขึ้นในกรุงรัตนโกสินทร์ช่วงประมาณสมัยรัชกาลที่ห้าถึงที่หกซึ่งพิมพ์ขึ้นที่โรงพิมพ์อัสสัมชัญเป็นหนังสือที่เกี่ยวข้องกับพจนานุกรมภาษาละตินหนังสือที่เกี่ยวข้องกับชีวประวัติของพระเยซูเจ้าและบรรดานักบุญซึ่งหนังสือเหล่านี้เนี่ยเขียนขึ้นด้วยอักษรที่เราเรียกว่าภาษาวัดก็เป็นผลงานทางประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญของบรรดามิชชันนารีในอดีตเช่นเดียวกันนะครับ ครับในส่วนสุดท้ายของ เรื่องราวเกี่ยวกับประวัติศาสตร์พระศาสนาจักรในประเทศไทยนะครับจะเป็นการนำเสนอเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพระศาสนาจักรคาทอลิกในประเทศไทยและในระดับสากล ซึ่งมีความสัมพันธ์กับพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งในบริเวณส่วนนี้เนี่ยได้จัดเสนอเรื่องราวต่างๆและช่วงสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับพระวงศานุวงศ์ในประเทศไทยที่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมศาสนสถานของคาทอลิกรวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อตั้งพระฐานานุกรมของพระศาสนจักรในประเทศไทยในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ภายหลังจากสังคายนาวาติกันครั้งที่สองสิ้นสุดลงครับ เมื่อเราเข้าสู่โซนที่สองของพิพิธภัณฑ์คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนะครับเราก็จะพบในส่วนแรก เป็นเรื่องราวในชีวิตวัยเด็กของคุณพ่อนะครับซึ่งคุณพ่อเป็นสัตบุรุษวัดนบุญเปโตรสามพรานรวมถึงเรื่องราวที่คุณพ่อได้ เข้าสู่กระบวนการของการอบรมเพื่อจะเป็นพระสงฆ์ในอนาคตเริ่มต้นที่บ้านเนนเล็กบางช้างหรือบ้านเนนพระฤทัยบางช้างนะครับรวมถึงการเข้าสู่กระบวนการการอบรมในช่วงบ้านเนนใหญ่ที่ปีนังประเทศมาเลเซียในส่วนนี้นะครับเราจะพบกับรูปภาพ ในช่วงวัยเด็กนะครับแล้วก็ในช่วงของการเป็นเนนของคุณพ่อรวมถึงสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของวัดนบุญเปโตรสามพรานซึ่งเราเชื่อว่าของเหล่านี้เนี่ยในสมัยที่คุณพ่อยังเยาว์วัยนะครับคุณพ่อได้สัมผัสได้เห็นกับสิ่งเหล่านี้ตลอดมาก็ถือได้ว่าเป็นส่วนที่นำเสนอเกี่ยวกับช่วงชีวิตวัยแรกของคุณพ่อได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นส่วนที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตในช่วงเวลาที่คุณพ่อเป็นพระสงฆ์โดยส่วนแรกเนี่ยนะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางไปแพร่ธรรมของคุณพ่อที่วัดแม่พระบังเกิดบางนกแขวกต่อมาเนี่ยคุณพ่อได้รับมอบหมายหน้าที่นะครับให้ไปแพร่ธรรมที่จังหวัดพิษณุโลกหลังจากนั้นนะครับหน้าที่ที่สำคัญของคุณพ่อคือการได้รับการแต่งตั้งให้ไปบุกเบิกการแพร่ธรรมที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับคุณพ่อจอร์จมิลาแบนคุณพ่อได้เดินทางไปเปิดวัดพระหฤทัยที่เชียงใหม่และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคุณพ่อได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนมิสังพม่าซึ่งคุณพ่อได้เขียนบันทึกการเดินทางของคุณพ่อถือว่าเป็นวรรณกรรม ชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งของคุณพ่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อจากนั้นแล้วคุณพ่อได้รับการแต่งตั้งจากพระสังฆราช ให้ไปดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสที่โคราชและในปี หนึ่งพัน เก้าร้อยสี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับที่คุณพ่อถูกจับในช่วงการเบียดเบียนศาสนา ในส่วนถัดมานะครับจะเป็นส่วนที่นำเสนอเกี่ยวกับวีรกรรมของคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเริ่มต้นการเบียดเบียนศาสนาในประเทศไทยในช่วงของสงครามอินโดจีนนะครับซึ่งขณะนั้นเนี่ยประเทศไทยนำโดยจอมพลป.พิบูลสงครามได้ทำสงครามกับประเทศฝรั่งเศสซึ่งในบริเวณส่วนนี้นะครับได้มี ชิ้นส่วนสำคัญต่างๆที่จัดแสดงในส่วนแรกเนี่ยจะเป็นระฆังจำลองนะครับซึ่งเป็นระฆังที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกถึงวีรกรรมของคุณพ่อในวันที่ สิบสอง มกราคมคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คุณพ่อได้ตีระฆังเรียกคริสตชนที่บ้านหันเพื่อมาสวดภาวนาและประกาศที่จะมีการประกอบพิธีบูชามิสาและในเหตุการณ์วันนั้นเองเนี่ยจึงทำให้คุณพ่อถูกจับในข้อหากบฏ นะครับต่อจากนั้นเนี่ยก็จะมีเอกสารซึ่งเป็นต้นฉบับซึ่งเป็นเอกสารสำคัญมากชิ้นหนึ่งคือจดหมายซึ่งเขียนโดยลายมือของคุณพ่อเองถึงพระสังฆราชเลเนแปรลอสซึ่งเอกสารชิ้นนี้เนี่ยถือเป็นเอกสารที่ยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ของคุณพ่อและเป็นเอกสารชิ้นสำคัญที่ ช่วยยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้คุณพ่อได้เป็นบุญญาราศีในเวลาต่อมา ต่อมานะครับจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินเรื่องเพื่อสถาปนาคุณพ่อเป็นบุญญาราศีซึ่งแน่นอนครับว่าในกระบวนการของการพิจารณาบุคคล ขึ้นเป็นบุญญาราศีและนักบุญเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการที่มีความ ซับซ้อนและมีความสำคัญโดยกระบวนการหนึ่งเนี่ยนะครับที่จำเป็นต้องมีคือเกี่ยวข้องกับศาลของอัครสังฆมณฑลเพื่อทำการไต่สวนและรวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่อซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณา ในกระบวนการศาลของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นตาประทับนะครับหรือเอกสารที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณพ่อนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเป็นหนังสือซึ่งคุณพ่อวิกตอร์ลาเกนะครับซึ่งท่านมีความสนใจในเอกสารทางประวัติศาสตร์ได้รวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณพ่อนิโคลัสเอาไว้นะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเอกสารที่ช่วยให้เรารู้จักชีวิตของคุณพ่อนิโคลัสได้มากยิ่งขึ้น ในกระบวนการของการแต่งตั้งเป็นบุญญาราศีสิ่งที่เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือการพิสูจน์ร่างซึ่งในกระบวนการของคุณพ่อนิโคลัสเนี่ยศพของคุณพ่อได้ถูกฝังเอาไว้อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินของอาสนวิหารอัสสัมชัญบางรักดังนั้นจึงได้มีการเปิดหลุมศพของคุณพ่อเพื่อนำอัฐิของคุณพ่อออกมาซึ่งนี่เองก็จะเป็นบันทึกรายชื่อของสักขีพยานในการย้ายอัฐิของคุณพ่อ ในส่วนสุดท้ายของพิพิธภัณฑ์นะครับเป็นจุดที่ได้จัดตั้งพระธาตุชั้นที่หนึ่งของบุญญาราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงซึ่งพระธาตุชั้นหนึ่งหมายถึงชิ้นส่วนจากร่างกายของผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งคริสตชนสามารถที่จะมาสวดภาวนาอย่างใกล้ชิดกับพระธาตุของคุณพ่อได้รวมถึงจะมีตู้สำหรับเขียนเพื่อขอพรจากคุณพ่อด้วยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับในบริเวณส่วนนี้นะครับก็จะมีหนังสือเล่มสีแดงนะครับซึ่ง เล่มนี้นะครับมีชื่อว่า Vox Populi หรือเสียงของคริสตชน ซึ่งผู้ที่มาสวดวอนขอพร ผ่านทางคำเสนอวิงวอนของท่านบุญญาราศีเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาเขียนเรื่องราวที่ได้รับพระพรจากท่านบุญญาราศีและเป็นเสียงสนับสนุนในการที่จะให้ท่านบุญญาราศีบุญเกิดเป็นนักบุญในอนาคตต่อไป ครับสำหรับการเข้ามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์บุญญาราศีนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุงก็จะทำให้ผู้ที่มาเยี่ยมชมเนี่ยได้ซึมซับเรื่องราวที่มีความสำคัญในประวัติศาสตร์รวมถึงเรื่องราวที่ยืนยันความเชื่อของท่านบุญญาราศีซึ่งเป็น พระสงฆ์ชาวไทยดังนั้นเนี่ยจึงขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมในสถานที่ที่มีความสำคัญแห่งนี้ในวันนี้ผมขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครับ